เออ ไปเสร็จแล้วละบาดนี้ ส้มหัวส้มไปส้มนา พาพี่น้องเอาเบิ่ง หาหน่อไม้ไปแกงนี่มีมาแกงบ่น้อเนาะ เดี๋ยวไปแกงจัก หน่อสองหน่อเนี่ยวะ มีบ่น้อ ใส่ โอ้ยหน่อน้อยแต่ฮะบ่เป็นตายิ้มแท้ พี่วี่อยู่ บ่เป็นตายิ้มเว้ย โอ้ย เอาอันนี้เลย โอ้ยอันนี้เพิ่นใหญ่โพดเป็นตาเหลียกิน บ่เอา <laughs> มันเป็นตาเหลียกินบ่บ่มันใหญ่โพดกินบ่หมด หาหน่วยเท้าๆแหมขอหน่อเท้าๆว้าปลาแหม โอ้พี่น้อง ส้มน้ำส้มปลาไปซั่นตัวบัดนี้พู้นล่ะ ปลาเขาเจ้า หึดหึดอยู่ อืม เสร็จแล้วไปไป สุดท้ายชม ไปเลยไปไปไป ผักอยู่นี่หมดไปวะ ส่วน ปลา แตกจากจากอยู่ บ่มีหางเมมบ่อืม ไปไปดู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 พี่น้องมาเบิ่ง โอ้ นี่สากศพปลาควา <laughs> เออพูดอะ เป็นไดดูมึงดูพี่น้อง คักขนาด เขาเจ้าเลี้ยงอยู่นี่ บ่มีปลา เต้นเข้ามาบ่ <coughs> จบข่าว